สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องอธนาคารกันสักหน่อยนะครับ โดยเฉพาะธนาคารธกส กับแอป BAAC Mobile Icon ใหม่นะครับและเมนู คิว อาร์ รับเงินสมัครพร้อมเพย์นะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับถามว่า เมนู คิว อาร์ รับเงินอยู่ตรงไหนของแอป BAAC Mobile Icon ใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมคนบ้านๆนะครับจะมาแนะนำวิธีสมัครพร้อมเพย์ ธกส ผ่านแอป BAAC Mobile Icon ใหม่นะครับและสร้าง คิว อาร์ รับเงินนะครับ หากเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเข้ามาชมคลิปได้เลยนะครับ วิธีง่ายๆนะครับให้เราเข้าแอป BAAC Mobile นะครับจากนั้นนะครับ ให้เรากดตรงที่สมัครยกเลิกพร้อมเพย์ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาเจอหน้าข้อมูลการลงทะเบียนพร้อมเพย์ของเรานะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชนหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ แต่ทั้งนี้นะครับหมายเลขประจำตัวประชาชนและหมายเลขโทรศัพท์ของเราต้องไม่ผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอื่นนะครับ ตัวอย่างในรูปภาพนี้นะครับหมายเลขประจำตัวประชาชนยังว่างอยู่นะครับสามารถผูกพร้อมเพย์กับธกสได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์มือถือผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอื่นแล้วนะครับแต่ถ้าเราต้องการผูกหมายเลขพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับเราต้องยกเลิกกับธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์ไว้ก่อนนะครับถึงจะผูกพร้อมเพย์กับธกสได้นะครับในที่นี้ผมขอเลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเพราะมันยังว่างอยู่นะครับก็ให้กดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆนะครับแล้วก็กดยอมรับได้เลยนะครับ เลือกบัญชีที่เราต้องการจะผูกพร้อมเพย์นะครับในกรณีที่เรามีหลายบัญชีนะครับแล้วก็กดยืนยัน ใส่รหัสผ่านยืนยันการทำรายการ สมัครบริการสำเร็จนะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถรับเงินทางพร้อมเพย์ได้นะครับเช่นรับเงินจากภาครัฐต่างๆนะครับเมื่อเงินถูกโอนเข้ามานะครับเงินก็จะเข้าบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์เอาไว้นั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการสร้าง คิว อาร์ รับเงินก็ไม่ยุ่งยากนะครับเพียงแต่เราต้องผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเราถึงจะสามารถสร้าง คิว อาร์ รับเงินได้นะครับ เข้าไปที่หน้าหลักนะครับ กดตรงที่เมนูธุรกรรมนะครับ เมนูมันจะถูกย่อเอาไว้นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ ให้กดตรงที่ คิว อาร์ รับเงินนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คิว อาร์ รับเงินก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ สามารถบันทึก คิว อาร์ รับเงินไว้ในเครื่องก็ได้นะครับ หรือจะส่งให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อนโอนเงินมาทางพร้อมเพย์ด้วยการสแกนก็ได้เหมือนกันนะครับ หากเพื่อนๆมีคำถามหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สามารถสอบถามด้วยการกดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้นะครับ ทุกคำถามของเพื่อนๆนะครับสำคัญกับคนบ้านๆมากนะครับ คนบ้านๆนะครับจะเข้ามาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนบ้านๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ